ฐิภา
ค่ะคุณสิริพรสวัสดีค่ะ
ลงแรงต่อเนื่องมาหลายวันวันนี้เริ่มเห็นแรงกลับเข้ามาซื้อบ้างแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ มีแรง rebound เกิดขึ้นมาบ้างนะคะ เป็นเพราะว่าเนื่องจากค่าเงินดอลลาร์เอง หลังจากที่แข็งค่าขึ้นมาติดต่อเนื่องกันนะคะ ถือว่าแข็งค่าที่สุดในรอบ
ค่ะ
สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีการขยับอ่อนค่าลงมาบ้างเล็กน้อยนะคะ มีการเทขายออกมาเพื่อทำกำไร
อืม
เลยทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นมาสวนทางกันกับในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ ซึ่งเราเชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยยังมีโอกาสที่ค่าเงินดอลลาร์จะยังอ่อนค่า
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าตัวราคาทองเองก็ยังมีโอกาสในการปรับตัว
ค่ะคุณฐิภาคะคุณฐิภาคะน่าจะเป็นการที่สายหลุดไปนะคะขออนุญาตให้ทีมงานต่อสายอีกหนึ่งครั้งแล้วกันค่ะค่ะคุณฐิภาคะ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ค่ะค่ะคุณฐิภาต่อเลยค่ะเรื่องของเงินดอลลาร์ค่ะ
ค่ะค่ะเรามองว่าโอกาสในการดีดตัวยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องรอดูอีกสักนิดนึงว่าราคาทองคำเองได้เสร็จสิ้นการปรับฐานแล้วหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็อยากจะให้นักลงทุนดูในคืนวันนี้นะคะ โดยที่แนวรับสำคัญจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญ
ค่ะ
ว่าจะสามารถทะลุแนวนั้นได้หรือเปล่า ถ้ายังไม่ทะลุ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า หรือยังไม่ได้ทำนิวโลนะคะ
ค่ะ
มีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไป โดยที่จุดด้านบนก็คือจุดหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะคะ
ค่ะ
ถ้าสามารถคืนนี้สามารถปิดเหนือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ได้ เรามองว่าโอกาสในการดีดตัวกลับก็น่าจะกลับเป็นขาขึ้นได้แล้ว น่าจะจบรอบของการปรับฐาน แต่ถ้ายังไม่หลุด
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า หรือว่ายังปิดต่ำกว่าระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ
อืม
โอกาสในการที่จะอยู่ในช่วงของของ range rebound ประมาณนี้ก็ก็ยังมีอยู่
ค่ะ
ก็น่าจะยังเป็นการเทรดในกรอบระหว่างประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า จนถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ค่ะ
นะคะเรียกว่าวันนี้ก็ได้เห็นบ้างในส่วนของแรง rebound YLG มองคืนนี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ มองว่าคืนนี้โอกาสในการย่อตัวยังมีอยู่นะคะโดยที่กรอบเนี่ยเรามองว่าจุดรับแรกที่เป็นจุดเริ่มเข้าซื้อก็ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า แล้วก็จุดขายเนี่ยก็ตั้งแต่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญขึ้นไป ก็สามารถมองว่าเป็นจุดขายได้นะคะ หรือว่าก็แต่โอกาสในการปรับตัวลดลง เราก็ยังมองว่ายังมีน้ำหนักมากกว่า เพราะว่ายังมีแรงขายทำกำไรอย่างต่อเนื่อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีข่าวอีกเรื่องนึงก็คือในข่าวของอินเดียเองอะนะคะ
ค่ะ
ที่มีการเพิ่มภาษีของการซื้อทองด้วยเราเลยมองว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งด้วยเหมือนกันที่ทำให้ฝั่งดีมานด์ของราคาทองคำอาจจะยังไม่มากนักเลยได้เห็นการปรับตัวลดลง
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเรามองว่าโอกาสที่จะดีดตัวก็ยังมีอยู่ ก็ขึ้นอยู่กับการปิดของราคาทองคำในคืนนี้ค่ะ
นะคะ
ว่าจะปิดเหนือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญได้หรือเปล่าค่ะ
นะคะก็ต้องรอดูกันอุ้ยอีกอีกประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบเหรียญเหมือนกันนะคะกว่าจะไปถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ได้
ใช่ค่ะ
<coughs> นะคะในส่วนของสัปดาห์หน้าล่ะคะมองว่าจะเป็นทิศทางของการ rebound ขึ้นต่อไหมคะ
ค่ะ อยากจะให้ให้ดูการปิดของราคาทองคำในในวันนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ว่าว่าจะปิดอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ถึงจะประเมินของสัปดาห์หน้าได้ เพราะว่า
ค่ะ
ในช่วงนี้เองเรามองเป็นในเรื่องของหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการย่อตัวลงมาของราคาทองคำดังนั้นเอ่อตอนนี้เราก็ยังไม่แน่ใจว่าราคาทองคำเองได้เสร็จสิ้นการปรับฐานแล้วและพร้อมจะดีดตัวกลับขึ้นไป หรือว่าการปรับฐานยังไม่เสร็จสิ้น เพราะว่าอย่างถ้าคืนนี้เองมีทำนิวโลหรือว่าทะลุ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญได้นะคะ กรอบสัปดาห์หน้าก็จะเป็นกรอบด้านล่างโดยที่มีโอกาสเทสลงไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
โอ้โห มีแนวโน้มที่จะมีการหลุด หนึ่งพันหกร้อย ลงไปอีกแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า หรือว่าทำนิวโลในคืนนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ติดตามดูในคืนนี้แล้วกันค่ะว่าราคานั้นจะสามารถผ่านในส่วนของแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ได้หรือไม่นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณทิพา
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่อง